สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ มื้อนี้ไปตลาดเอเชียมาเด้อค่ะ เงาะสด เงาะนี่มาจากเม็กซิโกนะคะ เม็กซิโก แซ่บคือกันนะคะ คล้ายๆ เงาะไทยล่ะค่ะนะ แต่ว่าหน่วยเพิ่นน้อยกว่าเงาะไทยนะคะ เงาะโรงเรียนคือกันค่ะ ก็ไปได้ผงวุ้นมาเนาะ มันใส่มาสองถุงนะคะ ไปได้ไข่มุกเผือกมา ได้ใบเตย นี่เห็นแบบนี้แล้วรู้แล้วแม่นว่าข้อยสิเฮ็ดขนมหยัง แล้วก็ได้มะพร้าวมา มะพร้าวเป็นของประเทศไทยนะคะ Product of Thailand มะพร้าว เมื่อปีที่แล้วข้อยอยากบอกว่ามะพร้าวเนี่ย 4 ดอล 5 ดอลถึง 6 ดอล ข้อยบ่ซื้อกินแล้วนะ แต่ว่าปีนี้มาเดือนที่แล้วของเพิ่นลดราคา ทั้งหมดเลยนะ ของลดราคา ของร้านเพิ่นนะคะ ลดราคาลง แต่ก่อนของร้านเพิ่นแพง แล้วตอนเนี้ยของร้านเพิ่นลดราคา มะพร้าวนี่แพงมากนะ หน่วยละ 6 เหรียญได้ ข้อยสิบ่นอยู่ตลอดว่าแพง ข้อยบ่ซื้อกินดอก แล้วหน่วยก็น้อย แบบเก่าๆ แบบขึ้นราน่ะแหมทุกคน อันนี้สดๆ หน่วยละ 2 เหรียญ
Mommy?
ดอล 99 Yes, honey. เบิ่งลูกสาวข้อยเพิ่นขอกินเงาะ มีแต่เพิ่นกินเด้อเนี่ย ที่ยุบๆ เนี่ย มีแต่เพิ่นกินเด้อเนี่ย ฮู้จักกินเด้อ เพิ่นมักกินเงาะ
Thank you.
You're welcome. แล้วก็ไปได้พลับมาเด้อค่ะ เนาะ พลับ ตอนนี้กำลังขายถูกเด้อ ดอล 78 บ่รู้ว่าถูกบ่ถูกนะคะ 1 ดอล 78 เซนต์ต่อพาวเด้อค่ะ ข้อยก็หยิบมา 10 ลูก เท่าใด 6 เหรียญ งามอยู่เนาะ มาใหม่ กำลังงาม ตลาดเอเชียแถวบ้านพวกเจ้ามีลดราคาบ่ หรือว่าแถวบ้านข้อยลดราคาแหม ของราคาลดลง ลูกข้อยเพิ่นขอกินเงาะอีกแล้ว ฮู้จักร่อนเม็ดออกก็เป็นเด้ ผู้สาวกินเงาะ กินเงาะเก่ง ดีนะคะ เงาะนี่มีทางเม็กซิโกนำ เพิ่นก็ส่งเข้าทางปากประตูทางเข้าเลยนะคะ เงาะไทยหมดก็ยังมีเงาะเม็กซิโกกินเด้อค่ะ แม่นีน่าเพิ่นชอบกินก็เลยซื้อมาให้เพิ่นสองแพ็ค แต่ว่าหน่วยเพิ่นสิน้อย แต่ว่ารสชาติคือเงาะไทยเลยล่ะค่ะ บ่แตกต่างกัน แต่หน่วยเพิ่นน้อยซื่อๆ หรือว่าเขาคัดมาไซส์นี้บ่รู้คือกัน แต่ข้างในก็เหมือนเงาะบ้านเฮานะคะ นะ เหมือนกันเลย รสชาติเหมือนกัน เนี่ยค่ะ เหมือนเงาะบ้านเฮานะคะ กินเบิ่งแล้วก็รสชาติเหมือนกันนะคะ ร่อน เม็ดร่อน ผู้สาวเพิ่นกิน ร่อนเม็ดออกอย่างดี ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์นะคะ ทุกการติดตาม มื้อนี้ก็มาแชร์ให้เบิ่งส่ำนี้เนาะนะคะ มาเล่าให้ฟังว่าของลดราคา